กับผมสมาชิกณัฐวุฒิ รักภูเสนเป็น นายหมู่เวรประจำกองร้อยอาสารักษาดินแดนสระใครที่เจ็ดระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
แสดงความเคารพหัวหน้า ฝ่าย ฝ่ายอำนวยการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดหนองคาย ตรงหน้าพระยัก ยกอกยก ผมสมาชิกเมคินพรหมสูตรเป็น หัวหน้าชุดกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอสระใครที่เจ็ดได้นำกำลังพลมารับการตรวจเยี่ยม ยอดจำนวนสิบสองนายครับ มือลง ตามระเบียบครับ
โอกาสมาพบปะพวกเราด้วยกำลังที่สำคัญอีก ส่วนหนึ่งที่จะช่วย นะครับการทำงานของท่านนายอำเภอบาทภารกิจของท่านนายอำเภอการปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาดูแล นะครับพี่น้องประชาชนนะครับถือว่า เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ มีความสำคัญไม่แพ้กับส่วนอื่นๆนะครับหนึ่งก็ต้องมีระเบียบวินัย ครับมีระเบียบวินัย ปฏิบัติตามระเบียบวินัยโดยเคร่งครัด ครับ เราเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ครับ มีเครื่องแบบมียศมีระเบียบวินัยเพราะฉะนั้นก็ฝากให้
ครับ ยกอก อึบ มือลง ตามระเบียบครับ
สิบสองคน ครบ ใครมาจากที่ การโยกย้ายอะไรก็ น่าจะ ใช่แล้วให้บรรจุใหม่ไม่ใช่ให้บรรจุมาใหม่ๆ ใหม่ รู้เหรอ บรรจุไปก่อน เกษียณสักปีหนึ่งมั้งเขากำหนดหลักเกณฑ์แล้วค่อยมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายเอาหรือใครมีปัญหามีอะไรก็ ยื่นคำร้องผ่าน ทางอำเภอ ไปแล้วก็จะเก็บรวบรวมไว้แล้วก็จะพิจารณาอีกทีนึง
สมมติว่ากับผมนายหมวดตรีประสานแรกเรียง ตำแหน่งเจ้าที่ส่งกำลังกองร้อยอาสาสามแดนจังหวัดหนองคาย พร้อมรับการตรวจเครื่องแต่งกายแล้วครับ เท่านี้เองนะครับพร้อมรับการตรวจเครื่องแต่งกายแล้วครับนะครับใช้วันทยาหัตถ์ด้วยนะครับอยู่ในแถวนะครับเป็นกรณีพิเศษนะครับ เพราะว่าเราจะดูการปฏิบัติในท่าทำความเคารพตรงหน้าด้วยนะครับ ยกอกอึ๊บเหมือนกันนะครับ ถ้าใครผิดนะครับ
ผมสมาชิกเมคินพงษ์สูตร
นายหมู่ใหญ่สมยศถามธรรมเนียน
สังกัดกองร้อยอาสารักษาดินแดนสระใครที่เจ็ด
พร้อมรับการตรวจเครื่องแต่งกายแล้ว
ตำแหน่งพลปืนเล็ก พร้อมที่จะรับการตรวจเครื่องแต่งกายแล้วครับ
ผม
มือลง
นายหมู่ใหญ่สมยศถามธรรมเนียน สังกัดกองร้อยสาขาแดนอำเภอสะไคที่
รายงานกูกะหนึ่ง
รายงานผู้ขาหนึ่ง
ตำแหน่ง
หกห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด
ผมนายหมู่ใหญ่บุญทักษ์สีชมพู ตำแหน่งลูกแถวสังกัด
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
กองร้อยอาสารักษาแดนอำเภอสะไคร
แปดเก้าสิบ
พร้อมรับตรวจเครื่องแต่งกายแล้วครับ
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ขอยาวแถวครับ
ครับตำแหน่งลูกแถว กองร้อยอำเภอสะไคที่เจ็ดพร้อมรับการตรวจเครื่องแต่งกายครับ
ขัดไม่เงาหนึ่ง
เข็มขัดไม่เงาหนึ่ง หนึ่ง
ผมหมู่ตีน้ำเบ็ดทับแทงพันตำแหน่งลูกแถว
สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปด
ประจำกองร้อยอำเภอสาไคที่เจ็ดพร้อมรับการตรวจเครื่องแต่งกายแล้ว
เก้า สิบ เอ็ด สองสามสี่ห้า
ผมสมาชิกเอกไทยศักดิ์โสตราช
รายงาน
ตำแหน่งลูกแถว
รายงานผิดหนึ่ง
สังกัดกองร้อยกองอาสารักษาดินแดนสักไคที่เจ็ดพร้อมที่จะรับการตรวจเครื่องแต่งกายแล้วครับ
สังกัดกองร้อยกองอาสา
ลูกจิตสอง
ไม่มีนะครับกองร้อยกองอาสานะครับ
ไม่เงาสาม
กองร้อยอาสารักษาแดนอำเภอสักไคที่เจ็ดนะครับเราจะพูดได้เต็มปาก
รายงานสาม ตรวจไม่โกนสิ
นะครับเรา
พี่ๆน้องๆทุกคน ทุกคนนะครับสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอสระใครที่เจ็ด วันนี้ก็ผมได้รับมอบหมายนะครับให้มาเป็น ผู้ตรวจนะครับในด้านของกำลังพล ในด้าน ก็จะมี ท่าทางนะครับการออกคำสั่งจะเป็นผู้ดูแลกำกับดูแลนะครับ หลักๆเลยนะครับก็จะมีท่าแรกนะครับท่าตรงนะครับ ท่าตรงท่าทำความเคารพ ทางซ้ายทางขวาอ่าแล้วก็ท่าพัก ท่าหันท่าถอดหมวกสวมหมวกท่าหมอบแล้วก็แถวชิดนะครับ จะแก้ให้แต่ถ้าถูก ก็จะรันไปตามปกติเลย แต่ละท่านะครับก็จะดูอยู่ประมาณสองครั้งนะครับถ้ายังถ้าไม่โอเคก็เดี๋ยวให้ทำใหม่ ไม่ยากครับก็เหมือนที่เราฝึกกันปกติ น้องๆใหม่ พี่ๆที่ผ่านมาแล้วก็ถือว่าไม่ยากนะครับ
ตรง ตึบ
อ่าอย่าลืมยกอกนะครับอย่าลืมยกอก
เปิดระยะทำงานฝึกหนึ่งช่วงแขน จัดแถว
ตบสะโพกให้เกิดเสียงดังนะครับ กระโดด สะบัดหน้าไปทางด้านขวา
นิ่ง แถว ตรง
แถวนะครับพอสิ้นสุดคำว่าแถวนะครับสูดลมหายใจเข้า นะครับ อีกทีครับ
แถว ตรง
อ่า
ตรงหน้า มุญหัด ยกอกอึบ
การสะบัดหน้านะครับการสะบัดหน้าไม่ต้องเอื่อยนะครับสะบัดไปแล้วดึงกลับมานะครับสะบัดหน้าไปแล้วดึงกลับมา อ่ะเดี๋ยวยกอก อึ๊บ อ่า สวยครับ
มือลง ทางซ้ายมุญหัด ยกอกอึบ มือลง
อ่ะขอดู
ทางขวามุญหัด ยกอกอึบ
อ่า ไปครับ หันไปอีก หันไม่ไม่อีกมือหันหน้าหันไปอีก หันหน้าสะบัดหน้าไปอีกขวา ไปแทบจะเก็บเลยแหละ
มือลง
อ่า
เรียบพัก
อย่าลืมสูดลมหายใจนะครับ นั่นแหละ
เอา ต้อง พักแถว ต่อไป
อย่าลืมส้นเท้าเปิดนะครับอ่า
ที่เดินแถว เอ๊ะ
อ่า ผ่านไปแล้วสำหรับท่าพักห้าท่านะครับ
ซ้ายหัน ต่อไป ซ้าย หัน ต่อไป
อ่า
หัวหันจังหวะ หนึ่ง หนึ่ง หัวหันจังหวะสอง สอง หันจังหวะหนึ่ง หนึ่ง หัวหันจังหวะสอง สอง
อ่า
กลับหลังหันจังหวะหนึ่ง หนึ่ง กลับหลังหันจังหวะสอง สอง กึ่งสายหันจังหวะ หนึ่ง หนึ่ง กึ่งสายหันจังหวะสอง สอง หนึ่ง สอง สอง สวมหมวก หนึ่ง สอง สอง ตบ หนึ่ง อึบ สอง สอง ลุก หนึ่ง สอง สอง
แถวตอนเรียงสองมาหาข้าพเจ้า กระโดดด้วยนะครับอย่าลืมกระโดด อ่าการนับนะครับแถวตอนเรียงสามมาหาเก้าเจ้า หนึ่งสองสาม หนิง ใครยึกเมื่อกี้ ใครยึกดันมือเตรียม
เยี่ยมเยี่ยม
สองครั้ง
สองครั้ง
เริ่ม
หนึ่ง สอง
ลุก
ครับ
ไอ้มีหนิง นิ่ง อ่า หนึ่งสอง
เก้าเจ็ด
ห้า
หกเจ็ดแปด
อ่า ทั้งแถว นับ
หนึ่ง
สอง
สาม ขาดหนึ่งครับ
เออ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ปรับเป็นแถวหน้ากระดานนะครับหน้ากระดานแถวเดียวปิดระยะทั้งหมดจัดแถว นิ่ง อ่า ต่อไปการนับนะครับ ต่อไปจะเป็นนับตามจำนวน อ่านับสองนับ
หนึ่งสอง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 
นับสองยกมือ อ่าแถวแถวตรง ก็ ขอบคุณทุกนายนะครับที่ให้ความร่วมมือสำหรับผมวันนี้แล้วก็ทีมงานชุด ผู้ช่วยครูแล้วก็ เจนะครับก็ หมดละภารกิจของผมก็ ถ้าล่วงเกินพี่ๆไป ด้วยประการใดๆก็ขออนุญาต ขออภัยด้วยนะครับ ก็ มันเป็นบทบาทหน้าที่ที่ผมได้รับมา ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนทุกนายนะครับที่ความร่วมมือเป็นอย่างดีอากาศอาจจะร้อนไปนิดนึง มาแดดช่วงมาล่มช่วงท้ายๆก็สำหรับผมภาพรวมถือว่าโอเคครับ แค่ต้องไป เคาะสนิมกันอีกนิดหน่อย อย่างกองร้อยผมก็ มีทบทวน ทุกเดือนนะครับประชุมประจำเดือนทุกครั้งก็ อย่างน้อยแหละต้องมีสี่ห้าท่าในนี้แหละครับที่เราอันนี้กัน ท่าตรงท่าหันท่าทำความเคารพท่าถอดหมวกสวมหมวกแค่นั้นแหละครับพอได้เคาะสนิม จัดแถวไปทั้งหมดจัดแถว อ่า ดีเนี่ยเลิกแถวหนึ่ง เอเลยนะ เด้ง หมด เลิกแถว ไป
เอได้ปะ